กรณีที่เราไม่มีเงินเดือนแต่ว่าเรามีร้านค้าใช่ไหมคะ เปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัด เราจะเตรียมเอกสาร อะไรยังไงบ้างในการยื่นกู้ธนาคารให้ผ่านนะคะ ตอนนี้ถ้าน้องเปิดร้านเนี่ยแสดงว่าน้องต้องมีค่าเช่าถูกไหมคะ หรืออาจจะเป็นร้านตัวเองนะคะ checklist ที่เราจะต้องถามตัวเองนะคะหนึ่งคือค่าเช่าค่ะ ควรจะเช่ามาอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะคะ อย่างน้อยนะคะ ถ้ามากกว่านั้นไม่มีเพดานเลยค่ะ นานเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่ามันสะท้อนถึงว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นไปได้ดีเรื่อยๆ สามารถดำเนินได้ตลอด และจะต้องมีทะเบียนพาณิชย์นะคะ จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์จะดีมากถ้าจดนะจ๊ะ แล้วก็มีการเดินบัญชีอันนี้สำคัญมากนะคะ เดินบัญชีใน statement มีเข้ามีออกแต่ไม่เป็นเงินผ่านนะคะ หมายความว่าถ้าเงินเข้าวันนี้ สามพัน ออก สามพัน ในวันเดียวกันไม่ได้ ถ้าเป็นเสื้อผ้ามือสองจะต้องเป็นแบบว่าเอ่อสมมติว่าขาย สิบ ตัวอะไรเงี้ย ตัวละประมาณ สองถึงสามร้อย บาท สิบ ตัวเท่าไหร่คะ สองถึงสามพัน ถูกไหมคะ เข้ามาแบบนี้ทยอยเข้า สองร้อย สามร้อย สองร้อย สามร้อย นะคะ เข้ามารวมกันอ่ะวันนี้ สามพัน นะคะ พอเราต้องไปซื้อของออกไปใช่ไหมคะ อาจจะซื้อของสต็อกอยู่ที่ หนึ่งพัน เป็นต้นนะคะอ่ะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มีการบันทึกรายรับรายจ่าย วันนี้เข้า สามพัน ออก หนึ่งพัน นะคะ จ่ายค่าเช่าสิ้นเดือนเท่านี้ จ่ายค่าลูกน้องเท่านี้ เก็บบิลซื้อบิลขาย ทำรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ หก เดือนย้อนหลัง เดินบัญชีสำคัญมาก และค้าขายนะคะ จะต้องมีเงินออมด้วย ถ้าพี่แต้วแนะนำนะคะ ส่วนตัวพี่แต้วแนะนำว่าควรจะมีเงินออม อย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน ซึ่งมันควรจะสะสมมาในแต่ละเดือนที่เรามีการทำธุรกิจนะคะ อย่างเช่นเดือนนี้เก็บ ห้าพัน เดือนหน้าก็เก็บ ห้าพัน เดือนไหนก็เก็บ ห้าพัน ประมาณนี้ค่ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เป็นการสั่งสมทรัพย์ แสดงให้เห็นว่าเรามีกำไรในธุรกิจค่ะ โอเค ขอให้ผ่านนะคะ